สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวโกผ้าสาวลาตีกับสาวจอยกับยายใจมาเก็บผักอันนั้นมาเก็บเห็ดอ้อยอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ ไปกันจ้า พุ่นน่ะสาวๆพากันเก็บแล้ว สาวๆ
จ้ามือกระดำจ้าเป็นหยังน่ะ
เด้อจ้าพี่น้อง
เด้อค่ะ ดอกจังไดบุจ้า
เมื่อนั้นเก็บไปเป็นไปพัดใส่ไข่ให้น้องรีบเสียบอยู่ เอามันอันนี้มันดำไม่ต้องเอา นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดอ้อยเห็ดขี้อ้อยได้จ้ากินได้นะคะบ่เบื่อนะคะ ขูดขาเสียสิแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่จ้า อุ้ย อือหือ มึงได้จ้า ปานภูเขา ภูเขาขี้อ้อย คนจะมาเก็บหลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ได้แงะได้งัดเอาเด้อพี่น้อง มองใดบ่มีคนนั่น ห้อยคนเอาคนเคลียร์คนหยังมันก็บ่ขึ้นเด้อค่ะ โอ้ยเฒ่าเบิดละ อันนี้ก็แม่นได้จ้ะแต่ว่ามันหน่อย มันหน่อยมันล้างยาก อุ้ยมุนหมดละ จ้า นี่ค่ะพี่น้อง ใครอยากมาเก็บกับมาได้จ้า อยู่โรงงานน้ำตาล ทางบ้านผือนะคะเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง เท่าแล้ว อันเท่าเขาก็อย่าเอาตัว เขาก็ตันอ้อๆ มาได้จ้าพี่น้องมาเก็บน้ำกัน มาขวดซอยสาวกบเนี่ย เอามีดกับวัฒนัดเด้อค่ะพี่น้อง เอามือคือเกาขวด
เล็บมือดำเบิดแล้ว
จะใส่ถุงมืออันนี้น้ำข่อยบ่อัน
หืม
มันบ่เป็นถุงมืออย่าง
มันมีหยังเหรอ
มีอยู่นี่ข้างเอามาข้างเดียว
มาขอเด้อ
นี่
ไปใส่อยู่
ยายยายเราปูรูปิลีอยู่พี่ งามก็งาม มาได้จ้าพี่น้อง เอฟซี
น้องได้คนบ่มาอันกับผู้ลูผู้ลีอยู่นั่นล่ะ
บอกเพิ่นได้ว่าเอาไปเฮ็ดหยังกิน
เอาบอกอยู่เด้เอาไปพัดน้ำมันหอยเอาไป พัดไข่ แกงก็ได้จ้า ทำได้หลายเมนู แต่บางคนก็บ่กินเนาะจ้าย่านเบื่อพะนะ
ย่านอันอิหยัง
โดยเฉพาะย่าอยู่เฮียนเด้อค่ะเด้
จะเป็นมะเร็งวะ
อย่าอยู่เฮียนสาวกบก็บ่กินได้อจ้า เดี๋ยว
แต่เจ้าของหาหาไปเห็นจะค่ะ
เมื่อคอยเห็นก็แล้วกัน
มีแต่ดอกบานๆ
นี่จ้า อุ้ยสาวกบเห็นแต่สวยๆนี่เอาให้แม่เพียเพียบักหลายหนึ่งป่ะเก็บ
นี่ดูกันนะ
มีแต่ดอก
เก็บช่วยกัน
เก็บช่วยกันลูกเอ้ย
เก็บสิเก็บช่วยกันแซ่
อืมเพีย
เปิดผู้ลูปลาอยู่สิเพิ่นว่า
ลูกปลาละอุ้ย
คือศูนย์เถอะเนาะจ้าคือศูนย์เถอะเนาะ
เห็นว่าฝนแย่ใจไงอิ่มเอากิมเอาอยู่
อืม ลูปลาได้จ้ะเด้อ
เพีย สาวกบเอากิมเอากิมเอาเห็นบ่นี่ปูรูย้ำลอยจังซี่ เพียเห็นบ่เพีย
สงสัยหมองนี่เขาสิบ่มา
สาวลาสาวลาตีเก็บบ่เปลี่ยนเด้อค่ะพี่น้อง
เออ
แต่ว่าสีว่าในพอสามดอก
จ้า
สาวลาตีเฮ็ดบ่เปลี่ยน บ่เคยมาจักเที่ยพะนะ
เดี๋ยวใกล้ๆที่เนี่ยสารตีเขาจะเอาเพราะยามมันบาน นะกบ ฝีมือขวด
ขวดบ่ได้กินย่างเฮือนอยู่คือข่อยมันสิได้จัง
บางนั้นพ่อพี่น้อง ทั้งบ้านได้บุ เพื่อนนั่น เพื่อนใดใกล้กระตาใหญ่ๆครึ่งกระตาเราพี่น้องเอ้ย เพื่อนว่าเพื่อนมาแต่หกโมงว่าซั่นจ้ะ เพื่อนสาวกบละหัวก็มา มื้อนี้สาวกบมาตอนเช้าได้จ้าพี่น้อง เมื่อก่อนนั่นนั่นมาตอนแรง สามทุ่มก็บ่แล้ว เริ่มฮ้อนแล้วค่ะพี่น้องแดดเริ่มออกแล้ว คือคุกเขาเอาย่างคักแท้ ทีมงาน ทีมงานสาวกบได้จ้า อันทีมงานบ้านเพิ่นกับพูนไกลๆเพิ่นก็มี พูนแม่นเบิดจ้ะ
ลองไงเพิ่นเอาไปแล้ว
เบิ่งได้อจ้ะพี่น้องอันนี้น้อยๆนี่แม่นเบิดเลยค่ะ แม่นเบิดเลยจ้ะนี่ แต่มันน้อยเนาะค่ะ นี่จ้าพี่น้อง ปุลูปิลี่อยู่นี่ ปุลูปิลี่ มีแต่ห้อยคนลูบคนอันเคลียร์ด้วยจ้ะ เหลือเพิ่น เพิ่นมาแต่เช้า แต่ว่าสวยมากจังไงออกอีกแล้วค่ะ ห้อยเพิ่นเคลียร์ผ่านไปแล้วมันก็ ขึ้นมาใหม่อีกแล้วค่ะ ขึ้นมาใหม่อีกคือเก่า นี่จ้ะเป็นจังสิ แต่ว่ามันหันหน่อยเนาะ มันหน่อยอยู่ค่ะสาวกบบ่เอาเด้อค่ะ มันหลังเนี่ย จ้า ว่า <laughs> มันจ้า
ยูทูบเบอร์ตาบ่ดี
อย่าไปไกลยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ตาดีข่อยบ่เห็นแล้วว่าตาบอดเนาะ
จุ่มจุ่ม นั่นเห็นว่าผุนผุนผุน
อันนี้ก้อนงานจ้อยหมองนี้ก้อน
แมนผุนแมนเบิดแมนเบิดป้าดมองนี่บ่นี่มีคนเชียร์
เอาหมองนี้ก้อน
เห็นแล้วเพิ่
จ้า
นี่
นบ่ย่างลงมาเนาะ ยายละตีหันลามาอยู่นี่ว่างหัน
ฉันอยู่ใส่
ข่อยได้ย่างหนีจากเล่าอยู่จากอยู่ท้องจอมหันข่อยได้ย่างหนีจากเจ้า
ยายลาตีน่ะไม่เอาตามมาด้วยหรือไง
ไม่ไม่เอามาแต่ว่าไม่เครียดหรอก
เบิ่งป้าพี่น้องของสาวกบได้หน่อยก็หมู
ใส่ล่ะ คือได้งาม
ว่าแม่นเอาฮอดก้อนขี้ดินเตียย่าลาตี
มันบ่พอสิได้แกง
มันบ่ออกได้ยาย เขาค่อยซื้อไปแล้วปีนั้นสองรถ
เราไม่เสียด
มันมันบ่มันมันบ่แม่นอันขี้ซุมนี้เข้าไปเฮา
เสีย โอ้ย
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องพูนเอาหัดหุ่มมากังก็มี มาเด้อย่างมารอพี่ก่อน นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย ขนาดบ่แดดปานใดสาวกบน่ะเหี่ยแตกเบิดละ บ้านนี้ไปล้างซะสิแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ <laughs> ล้างยากขนาด ก็เขาเจ้าเอามีดมาปาดขานำก็มีเด้อค่ะ จ้าโอ้ยสองดอกนี่งามหลายพี่น้อง เบอเร่อเลย เบอเร่อเลย งามงาม เอาอีกกันเด้อจ้า วัดไปอีกก่อน มาเด้อมาขวดอันเฮ็ดอ้อยเป็นหมูสาวกบเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยไงกะไงบัด นี่ค่ะ เหลือตาแดงแดงพี่น้อง ป้าเถอะ เหลือตาจ้าเหลือตา จ้าพี่น้องสวยมาก มันโผล่ดินขึ้นมานะจ๊ะพี่ พี่ พี่ค่ะ โผล่ดินขึ้นมา นี่ค่ะอุ้ย จ้ะ จักน้อยก็กลับแล้วล่ะค่ะพี่น้อง จะได้ไปหับน้องกองไปฉีดวัคซีนเนาะค่ะ น้องกองไปโรงเรียนเรียนสอบเมื่อนี้ เลิกเที่ยงเนาะจ้ะ พาน้องกองไปฉีดวัคซีน จะเอามีดจิ้มเอาก็ได้งามได้พี่น้อง แต่สาวกบ บ่ได้จิ้มจ้ะเอามือจิ้มเอามันบ่งามปานใด หัวหักเบิด มันอยากเห็นมาชัดปานใดเด้อพี่น้องมัน มันแดดเลยจ้ะ
เจ้าไหม
นี่เด้อจ้ะกระตาสาวกบ ตานตานั่นของสาวละตี ของย่าใจได้หลายหลายพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อเป็นลม
เมื่อยหลาย
หาหมกัน
มาตั้งแต่หกโมงเช้าโอ้โมงหนึ่งเนาะเข้ามาเนาะมาแต่โมงหนึ่ง เดี๋ยวนี้สิห้าโมงกว่าแล้วใกล้สิเที่ยงแล้ว ป้าพี่น้องอันนี้ตาสาวจอย สาวลาตี สาวใจ <laughs> สาวใจที่เก่งค่ะ
ได้สองอันนี้สาวกบเต็ม
มาของสาวกบเนี่ยหน่อยๆไอ้เงี้ย
สาวกบคือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
บ่ได้ทำ
เจ้าช่วงข่อยนะที่แรกข่อยสะอาดอยู่
บ่ได้ทำ เอ้าบ่แม่น พี่น้องสาวกบมาฮอดบ้านแล้วจ้า เห็ดอ้อยของเฮามื้อนี้ สาวกบก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ได้เด้อจ้ากดติดตามสาวกบพาลุยแหลกแน่เด้อจ้าพี่น้องคันมักคันบ่มักจังใดกะ ซอย คอมเมนต์มาบอกสาวกบได้เด้อจ้ามื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ